คลิปนี้ ลุงจะมาอัปเดตสถานะสงคราม ยูเครนรัสเซีย ประจำวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ความคืบหน้าของสถานะสงครามยูเครนรัสเซีย นะครับที่พอจะสรุปได้ในระยะนี้นะครับ ก็คือ เรื่องแรกนะครับ มีการประชุมรัฐมนตรีของกลุ่มประเทศ G7 ขึ้นที่สหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็มีความเห็นพ้องต้องกัน นะครับ ในกลุ่ม G7 ซึ่งก็รวมถึงอังกฤษแล้วก็ สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ โดยอังกฤษเนี่ยออกมาแถลงข่าวโดยท่าน ริชี สุนัก นะครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษในปัจจุบันนะครับแล้วก็ ในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาแถลงข่าวโดยท่านรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสนะครับ ก็สรุปแล้วเนี่ย ที่ประชุม G7 มีความเห็นเป็นมติเอกฉันท์ว่า ควรจะต้องนำกรณีของที่รัสเซีย รุกรานยูเครนและก็กระทำอาชญากรรมสงครามนะครับต่อประเทศยูเครนด้วยการทำลายทรัพย์สินของพลเรือนนะครับทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ อันเนี้ยนำขึ้นสู่ศาลอาญา หรือศาล อาชญากรสงครามระหว่างประเทศหรือ ICC ที่สหประชาชาติได้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีผล สองประการด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่ง ผล ทางคดีแพ่ง ทาง ท่านประธานาธิบดีปูติน จะต้อง ถูก ริบทรัพย์ยึดทรัพย์ ไม่แต่เพียงท่านปูตินเฉยๆนะครับ บรรดาพลพรรคของท่าน ซึ่งให้ความร่วมมือ หรือให้เป็น เห็นดีเห็นงามนะร่วมมือกับท่านนะในการที่จะก่อ อาชญากรรมสงครามเนี่ยก็ต้องโดนด้วยนะครับ ทุกคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารพลเรือนยูเครนเนี่ย และทำลายทรัพย์สินพลเรือนนะ ซึ่งไม่ใช่กรณีของคู่สงครามนะครับ ระหว่างทหารยูเครนกับทหารรัสเซียเนี่ยก็จะต้องถูก ยึดทรัพย์นะครับอันนี้นะครับอันที่สองมีผลทางด้านอาญา ก็คือหลังจากที่ท่านปูตินหมดอำนาจแล้วนะครับ ท่านปูตินและก็พลพรรคของท่าน ที่เห็นดีเห็นงามหรือให้ความร่วมมือกับท่านปูตินเนี่ย ก็จะเป็นจำเลยท่านปูตินเป็นจำเลยที่1นะ ส่วนรองลงมานี่ก็เป็นจำเลย2 3 4ตามลำดับ แล้วแต่ว่าจะมีจำนวนผู้ ร่วมลงมือกระทำความผิดกี่คนนะ ก็จะถูกลงโทษนะครับตั้งแต่การจำกัดบริเวณ นะครับ ไปจนถึง จำคุกคือจำกัดบริเวณนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นการจำคุกนะครับ ก็คือจำกัดบริเวณก็ตามตัวนั้นแหละคือก็กักขังอยู่ในบริเวณบ้านหรือในปราสาทราชวังของท่านนะ แล้วก็หนักลงมาก็คือจำคุกอันนี้ก็เข้าเรือนจำนะครับหนักไปกว่านั้นอีกคือประหารชีวิต เมื่อหมดอำนาจแล้วก็หมายความว่าท่านและพลพรรคของท่านจะต้อง หลบหนีไปยังประเทศที่3นะ ซึ่ง ให้ความคุ้มครองแก่ท่านได้นะครับผมก็ไม่รู้ลุงก็ไม่รู้ประเทศไหนนะจะให้ความคุ้มครองแก่ท่านได้นะครับ ท่านต้องคิดเอาเองแล้วกัน ก็คงไม่พ้นประเทศเผด็จการด้วยกันนั่นแหละนะครับซึ่งในโลกนี้ก็มีไม่กี่ประเทศหรอกนะครับ และประเทศที่จะให้ความคุ้มครองท่านได้เนี่ยก็ต้องเป็นประเทศที่มี ศักยภาพเพียงพอในการที่กระทำเช่นนั้นด้วยนะ มิฉะนั้นก็จะรับผลพวง กระทบตามมาจากสหประชาชาติหรือกลุ่ม G7 ด้วยหรือกลุ่ม NATO หรือ EU ด้วยนะครับ ข้อ 3 ผลกระทบนี้เป็นผลกระทบเรื่องประติมากรรมสงครามซึ่งรัสเซียต้องชดใช้ แม้ว่าท่านปูตินจะหมดจากอำนาจไปแล้วก็ตามแต่ว่ารัฐบาลใหม่ของรัสเซียน่ะ จะต้องชดใช้ค่าเสียหายเรื่อง ประติมากรรมสงครามให้แก่ประเทศยูเครน จนกระทั่ง สามารถฟื้นฟูประเทศยูเครนได้เป็นปกตินะครับซึ่งก็ไม่รู้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณค่าไม่ได้นะครับไม่รู้กี่ล้านล้านล้านบาทนะทำนองนี้ ก็ใช้กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นคนปัจจุบันใช้ไม่หมดก็รุ่นลูกรุ่นหลานก็ใช้หนี้กันต่อไปแล้วกันหรือว่าใช้หนี้กันหัวโตนะครับ ต่อไปนะหัวข้อต่อไปที่ลุงจะพูดคือสถานะสงครามในดอนบาสลูฮันซาโปริเซีย เมลิโทโปรแล้วก็เคอร์ซอน และลุ่มน้ำเดนิโปรก็ยังคงเป็นไปตามนั้นนะแต่ว่า มีข่าวกรองจาก YouTube นะครับในฝากฝั่งของยูเครน ออกมาแถลงว่า รัสเซียมีแผนการที่จะทุ่มกำลังสรรพกำลังทหารใหม่ 5,000 นายนะครับ เข้ามาโจมตีในดอนบาส หลักๆก็คือ บักมุตนะครับซึ่งเป็นเหมือนยุทธศาสตร์แล้วก็พยายามจะยึดดอนบาสให้ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยึดได้บางส่วนละนะครับแต่ว่าจะเอาขยายให้ได้แคว้น ดอนบาสเนี่ยหรือจังหวัดดอนบาสเนี่ยไปทั้งแคว้นหรือทั้งจังหวัด ก็ดูซิว่าจะทำได้ไหมต่างๆนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ในสถานะสงครามตั้งยันกันนะครับสงครามสนามเพาะ ข้อ 3 รัสเซียก็จะเริ่มถอนกำลังวักเนอร์มีข่าวว่ารัสเซียโดยคำสั่งท่านปูติน สั่งให้วักเนอร์ยุติบทบาท และถอนกำลังออกนะครับก่อนหน้านี้วักเนอร์ก็ออกมา แถลงข่าวโดยทหาร ในแนวหน้านะครับ บางกลุ่มนะออกมาแถลงข่าวว่า ทางทหารรัสเซียเนี่ยได้ริบป้ายห้อยคอ ของทหารวักเนอร์ไปแล้วนะครับ ความหมายก็คือว่าเมื่อไม่มีป้ายห้อยคอเวลาเสียชีวิตเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าใครเสียชีวิตนะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินทดแทนหรือชดเชยก็ไม่แน่หรอกคนที่เก็บป้ายไปอาจจะไปเบิกเงินแทน <laughs> ทำนองนี้ก็ได้นะครับ ก็คือว่า ต่อไปนี้อนาคตของทหารวักเนอร์ไม่มีตายก็ตายฟรีนะครับเป็นนักรบ นิรนามนะครับ เขาก็ออกมา แสดงความ น้อยเนื้อต่ำใจไม่พอใจนะครับ ล่าสุดก็มีการเพิ่มเติมทหารวักเนอร์ไปอีกหนึ่งกองพัน หนึ่งกองพันก็ รถทัวร์รถโค้ชประมาณกี่คันนะ20 คันเหรอลุงไม่แน่ใจนะคันละ30 คนนะครับก็นับไปอีกประมาณ 1,000 คนนะครับ ก็ไปหารนะครับ ก็นั่นแหละเติมเข้าไปที่บักมุดที่แนวหน้าแต่จะเติมไปยังไงก็ตามแต่ ความเคลื่อนไหวของทหารรัสเซียและวักเนอร์ อยู่ภายใต้ดาวเทียมสอดแนม <laughs> ของกองทัพสหรัฐเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข่าวสารของกองทัพสหรัฐนี้ก็ส่งผ่านไปยัง รัฐบาลของยูเครนนะครับ ส่วน ที่ตั้งและพฤติกรรม ส่วนท้องถิ่นนะก็ถูกตรวจสอบด้วย โดรนของยูเครนกองทัพที่เป็นกองพันโดรนรบของยูเครนนะครับ จับตาไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย EU แล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาก็วางแผนที่จะรับมือกับกองกำลังทหารใหม่ของรัสเซีย 5,000 นายที่จะทำสงครามในช่วงปลายกุมภาพันธ์ตอนนี้ได้ข่าวลุงได้ข่าวว่าเริ่มรบกันใหญ่ ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ ยังไม่ทันปลายกุมภาแล้วก็เริ่มรบกันแล้วแต่ว่าการลุกรบของรัสเซียไม่ได้เปรียบ นะครับเป็นการรบแบบหยั่งเชิงนะ ว่า จะรบวิธีใดถึงจะเจาะแนวต้านทานของยูเครนได้ รอบแรกนี้ก็ปรากฏว่าเสียกำลังไปวันละ1กองพันแม้ของทหารรัสเซียนะล้มตายบาดเจ็บล้มตายไปนะ เอาเฉพาะที่ตายนับศพได้นะ วันละ1,000 กว่านาย 1,700 1,010 นายพวกนี้วันละ1 กองพัน ก็ซาไปแล้วครับคือบุกไม่เข้า ก็ถอยไปนั่งคิดวิธีการใหม่นะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี ที่จะรบกันต่อไปก็หวังว่าเขาคงจะมียุทธวิธีใหม่ในการที่จะมารบกับยูเครนนะ ตรงนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ อาวุธหนักเนี่ยของเนโต้นะที่จะมาลุยกับทหารรัสเซีย 500,000 นายเนี่ย ก็คงจะเร็วๆนี้ล่ะก็คงจะประมาณไม่เกินลุงว่าไม่เกินมีนาคมนะ อย่างเก่งเนี่ยอย่างเร็วเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่15มีนานะทหารยูเครนที่ไปฝึกการใช้ รถถังประจันบาน Challenger แล้วก็ Abrams M1 Abrams แล้วก็ Leopard 2 นะครับของเยอรมนีเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นการฝึกอบรมนะ รถทหารที่ไปฝึกกับแบดลี่นะครับรถเกราะรบรถเกราะทหารราบ ลูกรบแล้วก็พิชิตรถถังของอเมริกาเนี่ยก็จะเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ ปืนใหญ่หลายๆประเภทก็จะถูกนำเข้ามานะครับในแนวหน้า ซึ่งเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยกองทัพของรัสเซียก็มีแผนจะใช้กองทัพอากาศถล่มอาวุธหนักของ ยูเครนนะครับที่ได้รับมาจากเนโต้นะครับเรื่องนี้ลุงก็เชื่อว่าทางเสนาธิการของยูเครนและก็เนโต้เนี่ย คงจะวางแผนรับมือไปเรียบร้อยแล้วถ้าไม่กลัวระบบขีปนาวุธ ได้ข่าวว่าส่งแพทริออตมาด้วย <laughs> นะครับก็มาลองดูนะครับว่าจะสู้กันได้ไหมต่างๆนะครับ นั่นแหละก็คือสงครามหนักที่จะเกิดขึ้น ซึ่ง ความช่วยเหลือถ้าปีงบประมาณเนี้ยสำหรับสหรัฐอเมริกากับเนโต้ให้แก่ยูเครนน่ะมันหมดไปแล้วหมดในล็อตนี้ละ หมดในล็อตที่จะทำสงครามกันในอนาคตข้างหน้าใกล้นะครับ แต่ว่าอเมริกาได้แถลงออกมาแล้วนะครับ อย่างฝากฝั่งของกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้แถลงว่า งบประมาณล็อตใหม่ นะครับ ประมาณ10,000 ล้านดอลลาร์นะอนุมัติแล้วนะในปี 67นะครับเพราะฉะนั้นแล้วความช่วยเหลือจะต่อเนื่องนะครับและ EU ก็จะเริ่มตอนนี้จะเริ่มลงขันเพราะจะปล่อยให้สหรัฐอเมริกาเป็นภาระหนักอย่างเดียวไม่ได้ เยอรมนีกับลำนะครับ นายกรัฐมนตรี เยอรมนีโอลาฟชูนะครับหรืออะไรคุณลุงจำชื่อไม่ได้นะประมาณนี้แหละครับท่านไม่ใช่ครับขออภัย รมต.กลาโหมคนใหม่ของประเทศเยอรมนีเนี่ย ซึ่งดูลักษณะโงเ่เฮงท่านแล้วนะ ท่านค่อนข้างจะบูนะท่านไม่ใช่ นุ่มนิ่มแบบคนก่อนนะครับ <laughs> ท่านนี้ออกมาพูดเลยว่า ยูเครนจะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น นะครับเพื่อที่จะ ยับยั้งไม่ให้รัสเซียเนี่ยแผ่อำนาจเข้าไปใน เนโตนะครับ ต้องให้ยูเครนชนะเท่านั้น นะครับนี่คือการแถลงการที่ชัดเจนมากโดยที่นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีไม่จำเป็นต้องแถลงนะ ให้ท่านนี้แถลงท่านนี้อยู่ฝ่ายบู๊อยู่แล้วนะท่านแถลงได้ท่านก็แถลงแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ ท่านนี้หลังจากรับตำแหน่งรมต.กลาโหมได้เพียง2อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยท่านก็ไปหารือกับบริษัทผลิตอาวุธไรเมทัลแล้วก็อื่นๆในประเทศบริษัทผลิตอาวุธอื่นๆนะอุปกรณ์การรบอื่นๆในประเทศ เยอรมนีนะให้ เพิ่มกำลังผลิตกระสุนแล้วก็อาวุธ นะเพื่อจะรองรับสถานการณ์สงครามยืดเยื้อในยูเครน ก็หมายความว่ายังไงยังไงเยอรมันก็เปิดหน้าแล้วนะครับเปิดหน้าที่จะ ปะทะกับรัสเซียแล้วนะครับ ไม่เกรงใจแบบแต่ก่อนแล้วนะครับ พูดตรงๆเลยนะว่ายูเครนแพ้ไม่ได้นะครับ หัวข้อสุดท้ายที่ลุงจะพูดนะ คืออนาคตของยูเครนจะเป็นอย่างไร นะครับ เดิมนั้นก่อนสงครามก็ก่อนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ยูเครนมีศักยภาพทางการทหาร อันดับที่ 22 ของโลกนะ รัสเซียมีศักยภาพทางการทหารอันดับที่ 2 ของโลก ปัจจุบันนี้นะครับยูเครน เป็นประเทศใน ยุโรปนะครับที่มีอำนาจการยิงนะหรือมีขีปนาวุธเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่ง ของเนโตทั้งที่ยูเครนไม่ใช่สมาชิกเนโตนะแต่ตอนนี้ระบบต่อต้านขีปนาวุธเนี่ยไปอยู่ในยูเครนมากที่สุด ในบรรดาประเทศEU ทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็อนาคตของยูเครนเนี่ย ก็ได้รับการรับรองจากฝรั่งเศสและอังกฤษแล้วว่า ในไม่ช้านี้นะครับยูเครนจะได้เป็นสมาชิก EU อย่างแน่นอนเพราะเขาจะเอาเข้านะครับเอาเข้า EU เพื่ออะไรเพื่อจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ และอื่นๆจาก EU แล้วตามมาด้วยสมาชิกของเนโตลุงเขาเดาว่าน่าจะเป็นสมาชิกเนโตได้ก่อนที่เงื่อนไข ที่ว่าประเทศที่จะเข้าเป็นสมาชิกต้องไม่มีสภาวะสงครามอันนี้อาจจะรับแรงกดดันของสหรัฐอเมริกาให้ยกเว้นกฎเกณฑ์ข้อนี้ก็ได้ ก็บีบบังคับให้สมาชิกเนโตจำเป็นต้องยอมรับ นะครับเอา ยูเครนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกเนโตเมื่อทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ สงครามก็จะยุติเพราะว่า สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า รัสเซียจะเผชิญหน้ากับเนโตโดยตรง ก็จะมีอยู่ 2-3 ประเทศนะที่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือนะซึ่งในสุดแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือเช่นยูโกสลาเวีย นะครับแล้วก็ประเทศตุรกีหรือตุรกี ก็อาจจะอิดออด แต่อิดออด ได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูกรณีของฟินแลนด์กับสวีเดนนะครับซึ่งตอนนี้ตุรกีก็ ไม่สามารถจะยอมรับ สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโตได้เพราะว่า ไป ขัดขวางการส่งผู้ก่อการร้าย ในสายตาของตุรกี นะซึ่งไปหลบภัยอยู่ที่สวีเดนนะ ไม่ยอมส่งผู้ก่อการร้ายคืนมายังตุรกี ทางฝ่ายสวีเดนก็มองเห็นแล้วว่า นั่นไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนะเป็นว่าแค่ว่าความเห็นขัดแย้งทางด้านทางการเมือง เขาจึงไม่ส่งตัวบุคคลที่มีความเห็นต่างทางการเมืองไปให้ตุรกีได้นะครับตรงนี้ตุรกีไม่พอใจอีกอันหนึ่งก็คือว่ามี นักวิชาการและมีนักกิจกรรมบางท่าน ในสวีเดนเนี่ย ได้ โพสต์รูปหรือข้อความที่ไม่เหมาะสมต่อศาสนาอิสลาม ก็เลยชักนำให้เกิดประเด็นที่อ่อนไหวขึ้นมาทำให้ตุรกีเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อน นะครับจะไม่รับรองให้สวีเดนเนี่ยเป็นสมาชิกเนโตซึ่งเหตุผลอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อและศรัทธามันไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องสภาวะทางการเมือง แล้วลุงก็คิดว่า ในสุดแล้วก็จะถูกบีบโดยสหรัฐอเมริกาให้ ตุรกีเนี่ยจำเป็นต้องยอมรับถ้าตุรกีไม่ยอมรับก็อาจจะถูกขับออกจากเนโต้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็เอาฟินแลนด์เอา สวีเดนเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรมันคุ้มอะไรมันได้อะไรมันเสียอันนี้ลุงก็ฝากไปให้พวกติ่งเผด็จการทั้งหลายแหล่ติ่งเผด็จการนี่คือติ่งประเภทเชียร์จีนเชียร์รัสเซีย เชียร์ <coughs> อิหร่านโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะเชียร์เกาหลีเหนือด้วยต่างๆเนี่ย ก็ลองดูที่ว่าคุณจะเชียร์ไปได้อีกนานสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยากเชียร์ก็เชียร์ไปแต่ว่า ประชาคมโลกเนี่ยเขาไม่เอากับคุณด้วย <laughs> นะ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่ลุงอัปเดตมาในปัจจุบันนะครับ อนาคตของยูเครนนั้นก็มองเห็นแล้วว่ามันสดใสนะมันสดใสนะมันมีอนาคต เพราะว่าการที่จะเป็นสมาชิกใน EU หรือ NATO ได้นั้นจะต้องเป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่ประเทศเผด็จการนะ ถ้าหากว่ายูเครนเนี่ยลดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็มีจุดยืนในด้านประชาธิปไตยแบบสากลไว้ได้นะครับก็จะได้สมหวังในการเข้าเป็นสมาชิกของเนโตและ EU นะอนาคตก็เจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นความเสียหายจากสงครามที่เกิดขึ้นก็ต้องชดใช้ด้วยคู่สงครามหรือผู้แพ้คือรัสเซียนะครับ อันนี้ก็ลุงก็ฝากไว้ ก็มีอัปเดตว่าจะเป็นเท่านี้นะถ้ามีอะไรคืบหน้าก็คงจะเป็น สถานะสงครามจริงๆหลัง ในเดือนมีนาคมแล้วล่ะนะครับหรืออาจจะมีการรบพุ่งหนักๆประมาณปลายกุมภาก็จะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ